ครับวันนี้เรา ทีมงานท่านสจตี๋ประธานกกตรสภ.บางปะกงนะครับวันนี้มา ผู้ร่วมภัยต้านภัยโควิด สิบเก้า นะครับที่สภ.ดอนหัวร่อนะครับนำน้ำจำนวนจำนวนร้อยแพ็คนะครับมานะครับเพื่อที่จะมามอบให้กับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับที่สภ.ดอนหัวร่อนะครับ โดยวันนี้ท่านรองผู้กำกับปนะครับเป็นผู้รับมอบแทนท่านผู้กำกับซึ่งวันนี้ติดภารกิจนะครับ ก็ ขอบคุณมาก เอา ท่านท่านเอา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 นั่นพี่เอาเอาอุปกรณ์มาวางข้างหน้าเลยพี่ ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำพิธีนะครับด้านมอบนะครับด้านหน้า เอาแล้ว ดาบตีแล้วไปไหนล่ะ ดาบตี ผู้ประสานงานเอา โอเคโอเคเข้ากันครับ นะครับตอนนี้เป็นภาพนะครับ ไปนะครับเออ